สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความการเลือกที่นอนมาฝากนะครับ การเลือกที่นอนแบบไหนให้ได้ตามสไตล์ของคุณ เคยสงสัยกันไหมว่าที่นอนที่เรานอนอยู่ เป็นที่นอนประเภทไหน หรือทำมาจากวัสดุอะไร หรือบางคนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนที่นอน ว่าจะเลือกแบบไหนแล้วเดี๋ยวนี้ที่นอนมีกี่แบบกัน ที่นอนที่เรานอนกันทุกวันนี้มีอยู่หลากหลายแบบครับ เรามาดูที่นอนแบบแรกที่วางขายอยู่ทั่วไปนั่นคือ ที่นอนแบบสปริง ที่นอนลักษณะนี้เป็นที่คุ้นเคยกันดี แต่รู้ไหมว่าที่นอนสปริงที่เรานอนอยู่นี้ แต่ละแบบก็มีจำนวนสปริงที่แตกต่างกันไป และโครงสร้างที่ผสมอยู่ ก็มีหลากหลายแบบเช่นกัน เช่นที่นอนสปริงแบบฟองน้ำแบบใยมะพร้าว แบบยางพารา และจำนวนสปริงนั้นก็มีผลต่อความนุ่ม หรือแน่นของที่นอนด้วย เช่นที่นอนสปริงที่มีอยู่ 500 วง จะมีความรู้สึกแน่นน้อยกว่า 1,000 วงเป็นต้น ส่วนที่นอนอีกแบบที่มาแนะนำคือที่นอนยางพารา ซึ่งก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าทำมาจากอะไร ยางพารานั้นถือว่ามีลักษณะเด่นในเรื่องทำความอ่อนนุ่ม ทนทาน สามารถโค้งรับตามสรีระร่างกาย และมาจากธรรมชาติ แน่นอนว่าเมื่อคุณสมบัติต่างๆ ดีขนาดนี้แล้ว ราคาย่อมสูงตามด้วย หากว่าที่นอนที่เป็นยางพาราแท้ 100% อาจจะมีราคาสูงมาก แต่ข้อเสียก็คือหากผ่านกรรมวิธีในการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจส่งกลิ่นแรงได้ในภายหลัง ซึ่งจะมีที่นอนสปริงผสมกับยางพาราไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก อย่างไรก็ตามที่นอนยางพาราก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่สำหรับคนที่เมื่อทดสอบการนอนแล้วพบว่าตัวเองนั้นชอบแบบสปริงก็มีนะครับ ต่อมาเป็นที่นอนฟองน้ำที่เราพบเห็นโดยทั่วไป ราคาไม่แพง หลายคนมองว่าคุณภาพและอายุการใช้งานอาจจะต่ำ แต่ปัจจุบันก็มีการปรับปรุงการใช้ฟองน้ำอย่างดีทำให้ที่นอนแบบฟองน้ำยังสามารถขายได้อยู่ในห้างสรรพสินค้า การเลือกที่นอนนั้นในแต่ละแบบให้เหมาะสมกับคุณ ควรเลือกตามสรีระของแต่ละคน และความสบายเมื่อคุณนอน เพราะถ้าหากที่นอนที่คุณเลือกไม่เหมาะกับสรีระของคุณแล้ว อาจจะทำให้การพักผ่อนนอนหลับของคุณนั้นไม่เต็มอิ่มและไม่สบายเท่าที่ควร ส่วนการทดสอบว่าที่นอนนั้นเหมาะกับคุณหรือไม่ โดยการนั่งหรือใช้มือกด เพราะเป็นการที่คุณออกแรงไปเพียงแรงเดียวบนที่นอน วิธีที่ดีสุดคือคุณควรจะลองทิ้งตัวลงนอนไปทั้งตัว เพราะนอกจากจะทำให้คุณรู้สึกชอบหรือไม่แล้ว ยังทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลานำมาเปลี่ยนในภายหลังอีกด้วยครับ ขอบคุณครับ